Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ห้า กันยายน ถึง สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ที่ สอง เดือนกันยายน ของคนเกิดวันอังคาร โดยอาจารย์เน Naviforsuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืนแต่ยังไม่ถึง หกโมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคาร คือคนที่เกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันอังคารจนถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันพุธ หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันอังคาร ในช่วงสัปดาห์นี้ ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มาก อย่าหวังที่จะพึ่งพา หรือขอความช่วยเหลือจากใคร ทั้งจากคนรอบตัวลูกหลาน รวมถึงเพื่อนฝูงของตัวคุณเอง ถือคติตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนที่มีบุตรบริวาร การขาดความรับผิดชอบของพวกเขา จะทำให้คุณจะรู้สึกเหนื่อยใจกับนิสัยที่เหมือนเด็กไม่ยอมโต มีแนวโน้มว่าพวกเขาจะไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในเรื่องที่ได้รับ รวมถึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวคุณมากเท่าไหร่นัก นอกจากนั้นพวกเขาเหล่านั้น ยังค่อนข้างมีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองมาก จนไม่ค่อยฟังคำแนะนำจากคุณ ช่วงนี้ต้องระวังลูกหลานในบ้านเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย เช่นการลื่นเดินชนสิ่งของหรือหกล้มเป็นต้น ด้านการงาน ในช่วงสัปดาห์นี้ หากคุณต้องทำงานแบบเดิมอยู่ทุกวัน จะเป็นช่วงที่คุณมีอารมณ์เบื่อหน่ายในเรื่องงานเป็นอย่างมาก มีความคิดอยากจะหาความท้าทายอะไรใหม่ ให้กับชีวิตการทำงานของตัวคุณเอง ด้วยความที่ไม่ชอบทำอะไรที่จำเจหรือถูกตีกรอบในการทำงานมากจนเกินไป มีโอกาสได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานต่างสถานที่บ้าง นอกจากนั้นคุณอาจจะลองมองหาความคิดหรือไอเดียใหม่ๆในเนื้อหางาน อย่างไรก็ตาม คุณจะทำงานตามอารมณ์ของตัวเองในช่วงนี้ จนทำให้คนอื่นมองว่าคุณไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในหน้าที่เท่าที่ควร หากมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงาน ควรรอจังหวะไปก่อน เพราะยังไม่เหมาะที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในระยะนี้ คนที่มีลูกจ้าง คุณอาจจะรู้สึกเซ็งหรือกังวลเพราะลูกน้องมักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ และทำงานผิดพลาดบ่อยทำให้ต้องตามแก้อยู่ตลอด ด้านการเงินโชคลาภการเสี่ยงโชค ช่วงสัปดาห์นี้ สถานการณ์การเงินยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ คุณอาจจะมีความเครียดในเรื่องการเงินอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ถึงกับมากมายอะไรเท่าไหร่ รายรับและรายจ่ายของคุณนั้น ยังจะไม่ค่อยมีความสมดุล ทำให้ระยะนี้การเงินอาจจะตึงเป็นช่วงๆ ลองกลับมาสำรวจรายรับรายจ่ายของตัวเอง เพราะคุณเองก็มีการใช้เงินแบบไม่ค่อยเป็นระบบ ชอบใช้จ่ายซื้อของตามใจตัวเอง อยากได้อะไรก็ซื้อโดยไม่ลังเล ซึ่งทำให้การเก็บเงินของคุณเป็นเรื่องค่อนข้างยาก เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเงินเก็บหรือเก็บเงินไม่ค่อยได้เลย นอกจากนั้นช่วงนี้คุณมีแนวโน้มจะชอบเสี่ยง ทำให้อาจจะสนใจการเล่นหุ้น หรือการเล่นการพนันได้ด้วยเช่นกัน ด้านโชคลาภการเสี่ยงโชค คุณจะมีลาภลอยอยู่บ้าง แต่โอกาสก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นัก เป็นไปได้ว่าอาจจะมีโชคลาภเล็กน้อย เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ในเรื่องของการเสี่ยงโชค จะพอมีให้ลุ้นอยู่บ้าง ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะพบรักทางไกล หรือพบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นการเจอกันแบบกระทันหันไม่คาดฝันมาก่อน แต่ว่าคนที่เข้ามาจะยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนให้คุณเท่าไหร่นัก สถานการณ์ความรักนั้น ตอนนี้ยากที่จะคาดเดาว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณอาจมีความรู้สึกเหนื่อยใจ และเบื่อหน่ายกับสภาวะความรักที่กำลังพบเจออยู่ สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว ระยะนี้คุณอาจจะเซ็งหรือหงุดหงิดใจอยู่บ้าง เพราะคนรักเอาแน่เอานอนไม่ได้ รวมถึงอารมณ์ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้ง่าย จึงทำให้คุณเอาใจไม่ถูก ภาพรวมความสัมพันธ์ยังไม่แย่มากนัก เพราะอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ด้านสุขภาพ โดยรวมยังถือว่าสุขภาพไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนัก ควรระวังโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการเดินทาง เช่นภูมิแพ้อากาศแพ้ฝุ่น และควรระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ที่อาจจะเกิดจากความประมาทเอาไว้ด้วย คนที่เจ็บป่วยหรือไม่สบาย ต้องระวังสุขภาพให้มากกว่าเดิม เพราะร่างกายยังอ่อนแอ อาจทำให้สามารถเจ็บป่วยเพิ่มหรือทรุดลงไปได้อีก เป็นช่วงที่ต้องพักฟื้นร่างกายไปก่อน เพราะจะยังไม่หายดีในระยะนี้ เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัย ได้แก่ สีเขียว สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีแดง สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ สีขาวสีเหลือง ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง ของที่ทำจากโลหะ พัดลม ใบมีดโกน บาตรพระ กรรไกร ยาสีฟันแปรงสีฟัน ควรทำทาน ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างพระสร้างกุฏิ บริจาคคนพิการทางปาก บริจาคผู้ป่วยโรคลมชัก พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสยาส คาถาสวดบูชาพระประจำวันอังคาร ชื่อคาถาฝนเสน่ห์ ท่องว่า ติหังจโตโรถินัง สวดวันละแปดจบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคลและเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ